HONOR เผยคลิปทีเซอร์ Magic หก RSR รองรับการซูมไกลสูงสุด หนึ่งร้อย เท่า เตรียมเปิดตัวมีนาคมนี้ ล่าสุดทาง HONOR ได้ประกาศเผยทีเซอร์แรกของ HONOR Magic หก RSR ในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ โดยจะเป็นการระบุว่าจะรองรับการใช้งานการซูม หนึ่งร้อย เท่า และเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมนี้ครับ โดยในวิดีโอสั้นนี้มาพร้อมภาพดีไซน์ของ Magic RSR ในฉบับพิเศษ อย่าง Porsche Design ที่มีเอกลักษณ์ในรูปแบบ Flying ทั้งนี้ยังมีการแกะสลักที่ด้านล่างของโมดูลกล้องหลัง ที่เผยให้เห็นถึงสเปคหลักที่สำคัญคือรองรับรูรับแสงคู่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ถึง เอฟ สองจุดศูนย์ และสามารถซูมได้สูงสุด หนึ่งร้อย เท่า ในรุ่นนี้จะเป็นการอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นของ Magic หก Pro ที่ใช้สเปคระดับเรือธงเหมือนกันครับ ดังนั้นเราก็น่าจะได้เห็นเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดสี่ ถึง เอฟ สองจุดศูนย์ ในเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสาม นิ้ว พร้อมกับเลนส์ telephoto หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดหก มีขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสี่เก้า นิ้ว และเลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ขนาด หนึ่งส่วนสองจุดแปดแปด นิ้ว ขณะที่กล้องหน้าจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ขนาด หนึ่งส่วนสองจุดเก้าสาม นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ให้แรมมาที่ สิบหก กิก พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ผ่านสาย และชาร์จไร้สาย หกสิบหก วัตต์ มีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด สองพันแปดร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซล ความสว่างสูงสุด ห้าพัน นิตอีกด้วยครับ